เอปสตีนเนี่ยกว่ามันจะแก้ผ้าแล้วแบบบังคับตนเองกับผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคือมันผ่านช่วงเวลาในการสร้างมนต์ขลังให้ผู้หญิงคนนั้นมาเป็นหนึ่งในบริวารในเครือข่ายของมัน และนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับไอ้คนคนนี้ฮะก็คือว่าความชั่วร้ายของมันอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าเอปสตีนเวลามันเจอคุณในงานสังสรรค์แล้วมันจะทำอะไรกับคุณทันทีไม่ใช่เอปสตีนมันมีวิธีการจีบให้คุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในจักรวาลของมัน ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณมีเงิน มันก็จะจีบให้คุณเนี่ยไปลงทุนกับมัน เสร็จแล้วในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วเอปสตีนชอบพอคุณ มันก็จะค่อยๆ groom แล้วก็ฝึกทำให้ตัวคุณน่ะเริ่มไว้วางใจมัน แล้วก็ไปเที่ยวที่บ้านมันหรือที่เกาะมัน แล้วก็ใช้เรือยอชต์มันแล้วก็ใช้เครื่องบินเจ็ตของมัน แต่ว่าไอ้กรรมวิธีนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันทำได้อย่าง effective การที่มันลวงไปได้เยอะขนาดนี้เนี่ยก็แสดงว่ามันมีความน่าเชื่อถือสำหรับคนพวกนี้ระดับหนึ่งที่ถือว่าเป็นทักษะส่วนตัวของมัน ซึ่งไม่ธรรมดา แต่ว่ากรณี Bear Stearns เนี่ยถ้าคุณลองไป Google ดูพิมพ์ข้อมูลขึ้นมา มันจะไม่มีที่มานั่งโทษ Liquid Funding ว่าสร้างปัญหากับ Bear Stearns มันกลับเป็นตรงกันข้าม ซึ่งก็น่าสนใจ เจฟฟรีย์ เอปสตีนเนี่ยตีสนิทกับลูกของอลันกรีนเบิร์กลูกของอลันกรีนเบิร์กเนี่ยเรียนที่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงที่มีชื่อว่าดอลตันแล้วเจฟฟรีย์ เอปสตีนเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปสอนที่นั่นเป็นเวลาประมาณ 1 ปี แล้วก็โดนไล่ออก แล้วเขาโดนไล่ออกหลังจากที่คนซึ่งจ้างเขาเข้าไปเนี่ยลาออกพอดีเลยนะฮะและนั่นก็คือดอนนัลด์บาร์ดอนนัลด์บาร์เป็นคนซึ่งเคยทำงานให้กับหน่วยงาน ซึ่งมีมาก่อนที่จะมี CIA นะฮะซึ่งอันนี้ไม่ได้แปลว่าเอปสตีนทำงานให้กับ CIA แต่ว่าเอาเป็นว่าเหตุผลที่เอปสตีนได้มีโอกาสเข้าไปสอนอยู่ที่โรงเรียนดอลตันเป็นเวลาเกือบปีหนึ่งเนี่ยก็เพราะดอนนัลด์บาร์และบังเอิญดอนนัลด์บาร์นอกเหนือจากการที่เขาเคยเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนดอลตันซึ่งเป็นโรงเรียนที่น่าจะดีและน่าเรียนที่สุดในนิวยอร์กนะครับเป็นโรงเรียนเอกชนที่ค่าเล่าเรียนสูงมาก และมีศิษย์เก่ามีชื่อเสียงเก่งเยอะแยะมากมายเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีบลิงเกนยันแคลร์เดนส์เนี่ยเอปสตีนได้มีโอกาสไปรู้จักกับลูกของอลันกรีนเบิร์กที่นั่น แล้วตอนนั้นอลันกรีนเบิร์กก็เป็นเศรษฐีในแบงก์ซึ่งทำงานที่ Bear Stearns แล้วเจฟฟรีย์เอปสตีนเนี่ยไม่ได้ไปลวนลามลูกสาวของอลันกรีนเบิร์กนะฮะแต่ว่าเขาตีสนิทกับลูกจนในที่สุดเขาได้มีโอกาสได้ไปทำงานใน Bear Stearns เราคุยเรื่องวิกฤตซับไพรม์นิดนึง เพราะว่าบังเอิญมันเป็นช่วงเวลาที่ Bear Stearns เจอกับปัญหา และมันมีหลายปัจจัยไม่ใช่เฉพาะปัจจัย ซึ่งมีชื่อว่า Liquid Funding มันมีบริษัทซึ่งมีชื่อว่า Liquid Funding ที่ Jeffrey Epstein เนี่ยไปตั้งในเกาะเบอร์มิวดาแล้วก็ไม่รู้ตั้งเพื่อไว้ทำไม่ดีไม่ร้ายอะไร แต่ว่าดันเชิญชวนให้ Bear Stearns เนี่ยเข้าไปถือหุ้น และปรากฏว่าในระยะสุดท้ายของ Liquid Funding ก่อนที่จะมีปัญหาในช่วงวิกฤตซับไพรม์เนี่ยวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์บริษัท Liquid Funding ของ Epstein เนี่ย Bear Stearns ก็ไปถือหุ้นถึง 40%นะเพราะฉะนั้นพอ Liquid Funding มีปัญหา Bear Stearns ก็สูญเสียด้วย มันมีศัพท์หนึ่งซึ่งต้องทำความรู้จักไว้นะฮะศัพท์เนี้ยภาษาอังกฤษคือคำว่า enable เนี่ยบทความนี้เขียนว่า how JP Morgan enabled the crime of Jeffrey Epstein คือบทความนี้ New York Times เนี่ยเขียนด่า JP Morgan บทความนี้มันมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วและในช่วงปลายปีคำว่า enable แปลว่าให้ท้าย แปลว่าสนับสนุน แปลว่าปล่อยปละละเลยให้เกิด enable E N B L E D E N A B L E แล้วก็ D นะฮะ enable แต่ว่ามีเป็น ed เพราะว่าเป็น passive เป็นการกระทำซึ่งเกิดขึ้นไปแล้วนะฮะ How JP Morgan enabled the crimes of Jeffrey Epstein เอาง่ายๆ คือทำความเข้าใจอีกมุมหนึ่งก็คือว่าหลังวิกฤต subprime เนี่ยแบงก์ซึ่งเข้าไปซื้อหุ้น Bear Stearns แล้วก็ไปอุ้ม Bear เนี่ยก็คือแบงก์ซึ่งมีชื่อว่า JP Morgan นะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่มีวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ก็คือว่ามีแบงก์จะล้ม แล้วก็มีเงินจากภาครัฐเข้ามาอุ้มชั่วคราว เข้ามาถือหุ้นชั่วคราว ก็เรียกว่าเป็นการ temporarily nationalized assets นะฮะเข้ามาถือหุ้นมาอุ้มชั่วคราว ในโครงการซึ่งเกิดขึ้นในยุคที่มีการอนุมัติงบประมาณมาในส่วนกลางไอ้วิกฤตในรอบนั้นเนี่ยเป็นวิกฤต ซึ่งคนซึ่งคุมกลไกในการเข้ามาอุ้มเนี่ยคือคนซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้กับอดีตประธานาธิบดีจอร์จ W. Bush คือแฮงค์พอลสันที่ตอนนั้นมีรัฐบาลประชาธิปัตย์แล้วที่เขาแจกเช็ค 2,000 บาทจำได้ไหมฮะ นั่นแหละช่วงหลังวิกฤตซับไพรม์ในสหรัฐ เพราะฉะนั้นถ้าจะจดจำเวลานิดนึงก็เป็นช่วงย้อนกลับไปนะฮะในเวลานั้นที่คุณอาจจะได้เช็ค 2,000 บาทหลังวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ที่เขาเรียกวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เพราะว่าเป็นวิกฤตซึ่งเกิดจากและเกิดในสหรัฐนะฮะเฮนรี่พอลสันเป็นคนซึ่งอนุมัติงบประมาณชั่วคราวออกมาเป็นคนเสนอขอสภาเพื่อขอเงินให้มาอุ้มหลายแบงก์แต่ว่าบางแบงก์ก็ไม่ต้องเข้ามาอุ้มบางแบงก์เนี่ยแบงก์อื่นเขาก็ยอมเข้ามาซื้อนะฮะอย่าง JP Morgan ก็อยู่ในสถานภาพซึ่งมีความแข็งแกร่งทางการเงิน หนึ่งในเหตุผลที่เจมี่ไดมอนด์ถูกมองว่าเป็นนายแบงก์ที่เก่งที่สุดในสหรัฐก็เพราะว่าเจมี่ไดมอนด์บริหาร JP Morgan แล้ว JP Morgan มันผ่านพ้นทุกช่วงเวลาซึ่งมีปัญหาได้มาโดยตลอดโดยที่ผ่านพ้นแม้กระทั่งช่วงวิกฤตซับไพรม์นะเพราะฉะนั้นเขาถูกมองว่าเป็นนายแบงก์ซึ่งมีความรอบคอบในการบริหารแล้วก็ไม่ประมาทเลินเล่อนะฮะนายแบงก์ซึ่งประมาทเลินเล่อแล้วก็พลาดในการปล่อยให้แบงก์ของตนเองถือ Credit Derivatives ที่ด้อยคุณภาพเยอะแยะมากมายแบบแบงก์อื่นๆเนี่ยก็มีนะฮะคือไม่ใช่ว่าทำงานใน Wall Street แล้วมีเงินเป็นพันๆล้านแล้วจะเป็นคนซึ่งไม่รอบคอบไอ้คนซึ่งรอบคอบก็อยู่รอดวิกฤตอย่างเช่นเจมี่ไดมอนด์นะฮะแล้วเจมี่ไดมอนด์ JP Morgan เนี่ยแหละในช่วงวิกฤตซับไพรม์เนี่ยเขาเรียกว่าหัวบันไดที่แบงก์ไม่แห้งก็คือมีคนพยายามมากดดันพยายามมาชักจูงให้ไปซื้อนู่นซื้อนี่หมดเพราะว่ามันมีบริษัทอื่นซึ่งมีปัญหานะฮะเวลาคุณเห็นประเทศเจอวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยไม่ว่าจะในประเทศไหน แล้วมีนักธุรกิจบางราย ซึ่งขนหน้าแข้งไม่ร่วง แล้วก็ยังมีเงินไปซื้อกิจการชาวบ้าน ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่ามีวิธีการบริหารธุรกิจของคนคนนั้นเนี่ยมีความรอบคอบแล้วก็เขาประกันความเสี่ยงได้เป็น เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าพอมีวิกฤตเศรษฐกิจแล้วคนซึ่งยังคงยืนอยู่ได้เนี่ยเป็นตัวปัญหาจริงๆไม่ใช่นั่นคือคนซึ่งวางแผนอย่างรอบคอบในการลงทุนนะเจมี่ไดมอนด์ JP เนี่ยเขารอบคอบกว่า ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ขนาดกลางขนาดใหญ่ในยุควิกฤตซับไพรม์ซึ่งพลาดในการลงทุนไปหลาย ๆ เรื่องรวมทั้งพลาดในเรื่องการ structure debt การ structure debt คือการออกแบบตราสารหนี้ซึ่งด้อยคุณภาพให้นักลงทุนซื้อขาย นั่นคือสิ่งที่ JP Morgan เขาอยู่รอดมาได้ แล้วเขาในที่สุดเขาก็ไปซื้อแบงก์ซึ่งเป็นแบงก์คู่แข่ง แล้วหนึ่งในแบงก์ซึ่งเข้าไปซื้อก็คือ Bear Stearns ประเด็นที่น่าสนใจคืออย่างนี้ ตอนที่ Jeffrey Epstein เนี่ยไปตั้ง Liquid Funding ในเบอร์มิวดาเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาของ Bear แต่หลังจากนั้นเป็นเพราะว่า Jeffrey Epstein เคยทำงานที่ Bear Jeffrey Epstein เนี่ยทำให้มันเป็นปัญหาของ Bear Stearns ถึงแม้ว่า Liquid Funding ในเกาะเบอร์มิวดาเนี่ยไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้ Bear Stearns ล้ม แต่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เพิ่มความเสี่ยงให้กับบริษัท ในช่วงก่อนวิกฤตการณ์การเงินในปีคศ 2008 ตัว Liquid Funding เองเนี่ยเป็นบริษัทเฉพาะกิจนะฮะเป็น Special Purpose Vehicle ที่ Bear Stearns เนี่ยมีส่วนร่วมในการตั้งขึ้นในปี 2000 เพื่อระดมเงินระยะสั้นมาซื้อสินทรัพย์ ซึ่งในบรรดาแต่ละประเภทสินทรัพย์ที่ระดมเงินระยะสั้นมาซื้อเนี่ยก็มาซื้อสิ่งที่เรียกกันว่าเป็น mortgage backed security ถ้าคนซึ่งเคยเรียนวิศวกรรมศาสตร์ทางด้านการเงินหรือ financial engineering หรืออาจจะเคยเรียนด้าน finance มาเนี่ยก็จะทราบดีว่า mortgage backed security เนี่ยคือตราสารอนุพันธ์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนหรือ backing โดยสินเชื่อที่อยู่อาศัย วงเล็บสินเชื่อที่อยู่อาศัยซึ่งด้อยคุณภาพ แล้วแบร์ก็ดันไประดมทุนผ่าน Liquid Funding มาเพื่อมาซื้อตราสารหนี้ที่เป็น mortgage back เนี่ยนะฮะ ได้รับการสนับสนุนในการออกตราสารหนี้จากสินเชื่อที่อยู่อาศัย ซึ่งบังเอิญเป็นที่อยู่อาศัยที่คนที่กู้เงินไปเนี่ยไม่มีเงินที่จะมากู้ตั้งแต่แรก ก็คือมันเป็นตราสารอนุพันธ์ด้อยคุณภาพคราวนี้ขนาดสินทรัพย์ของโครงการเนี่ยเพิ่มขึ้นจนอยู่ในระดับสูงประมาณเกือบ 7,000 ล้านดอลลาร์ ผมยกตัวอย่างง่ายที่สุด สมมุติว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปซื้อหุ้นกู้ของบริษัทอสังหาในไทยที่ขายบ้านไม่ได้แล้ว ไม่มีตังค์แล้วคุณดันไปซื้อหุ้นกู้เขาคือการติดหุ้นกู้เนี่ยมันน่ากลัวกว่าการติดหุ้นนะฮะสมมติผมติดหุ้นยอดดอย เดี๋ยววันหนึ่งมันก็กลับมาแล้วก็ขายแล้วมันก็ทำกำไรได้ไม่ซีเรียสแต่บ่นไปงั้นๆแหละ แต่ว่าถ้าเกิดติดหุ้นกู้ซึ่งด้อยคุณภาพแปลว่าบริษัทซึ่งออกหุ้นกู้นั้นคำว่าหุ้นกู้ก็คือเอกสารแหละเขาออกเอกสารมาแล้วก็เอาเงินผมไปคำว่าติดหุ้นกู้ก็คือว่าเขาไม่ได้ให้เงินคืนนะฮะเอกสารที่เขาออกมาให้ผมอ่ะมันไม่มีคุณค่าแล้วเพราะว่าตัวบริษัทอ่ะไม่มีตังค์เหลือแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาติดหุ้นกู้เนี่ยมันคือจบมันคือไม่มีวัน recover เงินได้คืนยกเว้นซะว่าคุณจะฟ้องเขาก็มันเหมือนคนที่ตอนนั้นโอนเงินเข้าไปในสหกรณ์ตอนนี้คุณต้องรอเขาปรับโครงสร้างหนี้เขาถึงจะเอาเงินที่เหลือมาให้แต่ติดหุ้นกู้นี่คือน่าเศร้าสลดมากแต่ประเด็นก็คือว่าในกรณีของสหรัฐอ่ะมันมีตราสารอนุพันธ์ซึ่งออกแบบมาจากการปล่อยสินเชื่อซึ่งไม่มีคุณภาพแล้วเมื่อการปล่อยสินเชื่อไม่มีคุณภาพในตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในที่สุดตราสารอนุพันธ์นั้นเนี่ยมันก็เป็นตราสารอนุพันธ์ที่ ไม่มีผลตอบแทนนะฮะแล้วมีมูลค่าลดน้อยลงไปเรื่อยๆ บริษัทที่จัดอันดับความน่าเชื่อถือก็ไปจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่ผิดไอ้ตราสารอนุพันธ์ประเภทนี้ซึ่งด้อยคุณภาพเนี่ยปรากฏว่า Bear Stearns ถือเข้าไปถึงประมาณ 7,000 ล้านดอลลาร์อย่างน้อยนะฮะคราวนี้เมื่อปี 2007 เมื่อตลาดการออกตราสารหนี้ในลักษณะนี้ commercial paper มีสินทรัพย์ค้ำประกันที่เกิดปัญหา บริษัทถูกลดอันดับเครดิต และบางส่วนของหลักประกันก็ถูกนำเข้าสู่โครงสร้างช่วยเหลือ Bear Stearns ของธนาคารกลางสหรัฐ Liquid Funding เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Shadow Banking Liquid Funding เป็นส่วนหนึ่งของการระดมเงินเพื่อเอามาใช้ในการเพิ่มศักยภาพในการต่อรองทางการเงินหรือ leverage ของ Bear Stearns Liquid Funding เนี่ยก็มีหน้าที่หา liquidity ให้ Bear คราวนี้เอาจริงๆสำหรับผมอะไอ้มุมวิเคราะห์มุมนี้มันเป็นมุมวิเคราะห์ซึ่งให้เครดิตเจฟฟรีย์เอปสตีนมากจนเกินไป เหมือนกับว่าเจฟฟรีย์เอปสตีนไปตั้ง Liquid Funding แล้วออกแบบมาเพื่อช่วยผู้บริหาร Bear ที่รู้จักนะฮะซึ่งผู้บริหาร Bear ที่รู้จักเนี่ยเจฟฟรีย์เอปสตีนเนี่ยสนิทกับอลันกรีนเบิร์กแล้วเรียนรู้อะไรเยอะจากอลันกรีนเบิร์กในช่วงแรก แต่หลังจากนั้นตอนที่เจฟฟรีย์เอปสตีนไปตั้ง Liquid Funding ที่เบอร์มิวดาแล้วเนี่ยอลันกรีนเบิร์กไม่ได้บริหาร Bear Stearns ละเป็นคนอื่น แต่ก็เป็นอีกคนนึงซึ่งก็สนิทกับเจฟฟรีย์เอปสตีนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเจฟฟรีย์เอปสตีนสามารถทำให้อภิมหาเศรษฐีไว้วางใจเขาได้ ซึ่งอันนี้เป็นทักษะในการหว่านเสน่ห์ที่ต้องยอมรับว่าไอคนเนี้ยมันหว่านเสน่ห์ด้านนี้ได้เก่ง มันทำให้สมาชิกราชวงศ์ในยุโรป มันทำให้เศรษฐีในสหรัฐ ในสหราชอาณาจักรในหลายประเทศเนี่ยไว้วางใจมัน แสดงว่ามันก็มีของในการสร้างมนต์เสน่ห์ต่อเพื่อนร่วมโลก คือสิ่งที่เหลือเชื่อเกี่ยวกับเอปสตีนคือว่าเอปสตีนเนี่ยกว่ามันจะแก้ผ้าแล้วแบบบังคับตนเองกับผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคือมันผ่านช่วงเวลาในการสร้างมนต์ขลังให้ผู้หญิงคนนั้นมาเป็นหนึ่งในบริวารในเครือข่ายของมัน และนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับไอ้คนคนนี้ฮะก็คือว่าความชั่วร้ายของมันอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าเอปสตีนเวลามันเจอคุณในงานสังสรรค์แล้วมันจะทำอะไรกับคุณทันทีไม่ใช่เอปสตีนมันมีวิธีการจีบให้คุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในจักรวาลของมัน ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณมีเงิน มันก็จะจีบให้คุณเนี่ยไปลงทุนกับมัน เสร็จแล้วในขณะเดียวกัน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วเอปสตีนชอบพอคุณ มันก็จะค่อยๆ groom แล้วก็ฝึกทำให้ตัวคุณน่ะเริ่มไว้วางใจมัน แล้วก็ไปเที่ยวที่บ้านมันหรือที่เกาะมัน แล้วก็ใช้เรือยอชต์มันแล้วก็ใช้เครื่องบินเจ็ตของมัน คือมันมีวิธีการเอาของต่างๆ ซึ่งเป็นของซึ่งล้วนแล้วแต่ใช้เงินทองทั้งนั้นนะฮะกว่าจะมีเนี่ยมันมีของเยอะซึ่งเอาไว้ใช้ในการหว่านเสน่ห์หว่านมนต์ขลัง แต่ว่าไอ้กรรมวิธีนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันทำได้อย่าง effective คือการที่มันลวงไปได้เยอะขนาดนี้เนี่ยก็แสดงว่ามันมีความน่าเชื่อถือสำหรับคนพวกนี้ระดับหนึ่งที่ถือว่าเป็นทักษะส่วนตัวของมัน ซึ่งไม่ธรรมดา แต่ว่ากรณี Bear Stearns เนี่ยถ้าคุณลองไป Google ดูพิมพ์ข้อมูลขึ้นมา มันจะไม่มีที่มานั่งโทษ Liquid Funding ว่าสร้างปัญหากับ Bear Stearns มันกลับเป็นตรงกันข้าม ซึ่งก็น่าสนใจ ก็แสดงว่า Epstein มันก็มี purpose บางอย่างของมัน อย่างไรก็ดี ถ้าคุณดู งานเขียนเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ต่างๆเขาเรียกว่า financial historian นะฮะหรือ economic historian หรือนักประวัติศาสตร์ด้านเศรษฐศาสตร์หรือนักประวัติศาสตร์ด้านการเงินส่วนใหญ่ ที่วิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นในวิกฤตซับไพรม์ในรอบนั้นเนี่ยเขาวิเคราะห์มากกว่าว่าโดยรวมอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาของบริษัทใดบริษัทหนึ่ง มันเป็นปัญหาของการที่ขัดสภาพคล่องในวงการทั้งหมดในการที่จะรับซื้อตราสารอนุพันธ์ต่างๆ เหล่านี้ไปเรื่อยๆ มันเป็น liquidity crisis Bear Stearns เนี่ยใช้ leverage สูงมากประมาณ 33 เท่าจนมูลค่าสินทรัพย์ลดลงเหลือเพียงร้อยละ 3 ก็เสี่ยงล้มละลายนะฮะบริษัทพึ่งพาเงินกู้ระยะสั้นเพื่อถือสินทรัพย์จำนวนมากโดยเฉพาะ mortgage backed security หรือตราสารอนุพันธ์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยนะฮะเมื่อมีข่าวลือเรื่องปัญหาสภาพคล่องแพร่กระจายนะฮะคู่ค้าก็หยุดปล่อยสินเชื่อทำให้เกิดการวิ่งเข้ามาเพื่อมีการถอนเงินหรือ bank run บริษัทก็โดนขายให้กับ JP Morgan พร้อมได้รับความช่วยเหลือจากเฟดด้วย นอกจากนั้นกองทุนซับไพรม์ของบริษัท 2 กองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักก่อนหน้า ซึ่งเร่งความไม่เชื่อมั่นในตลาด เพราะฉะนั้น Liquid Funding อาจจะเป็นเครื่องมือกลไกของกระบวนการ securitization และการสร้างหนี้และการรองรับการซื้อหนี้ที่ซับซ้อนและด้อยคุณภาพในระยะยาว แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นตัวจุดชนวนหรือเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ Bear Stearns ล้มแต่อย่างไร แต่ว่าความที่ Liquid Funding มัน run โดย Jeffrey Epstein เป็นประธาน คนก็เลยมองว่าเออไอเนี่ยมันมาทำให้ Bear เนี่ยล้มหรือเปล่า เพราะเมื่อวานนี้ผมพูดไปเหมือนกับว่าไอเนี่ยมันมาทำให้ Bear ล้ม คือไอนี่มันก็เป็นส่วนเกี่ยวข้องสิ่งที่มันเกิดขึ้นแถวแถว Bear เนี่ยแหละ แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีหน้าที่บริหาร Liquid Funding เพื่อหาเงินหาสภาพคล่องนะฮะมาให้กับ Bear Stearns นะโดยที่ Bear Stearns ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้พังเพราะ Liquid Funding นะฮะคือวันนี้ผมมาผมแก้เมื่อวานนิดนึงที่ผมอาจจะพูดไปเวอร์เกิน Bear Stearns ไม่ได้ล้มเพราะ liquid funding อย่างเดียวแต่ล้มเพราะว่า leverage สูงสินทรัพย์เสี่ยง ตลาดหยุดให้เงินกู้พร้อมกัน จริง ๆ มันชัดเจนยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือว่า subprime crisis เนี่ยมันเป็นวิกฤตการณ์ทางการเงินครั้งใหญ่ในสหรัฐในปี 2007 ถึงปี 2010 ลุกลามไปทั่วโลกนะฮะแล้วก็เกิด Great Recession ภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจในหลาย ๆ ประเทศ ธนาคารปล่อยกู้ซื้อบ้านให้คนซึ่งมีความสามารถชำระหนี้ได้ต่ำเสร็จแล้วธนาคารขนาดเล็กเอาหนี้เหล่านี้เนี่ยไปแพ็คขายคำว่าเอาหนี้ไปแพ็คขายเนี่ยมันตลกแต่ว่ามันทำกันอย่างนี้จริง ๆ ก็คือสมมติบริษัทหนึ่งอ่ะเขาจะให้คุณเนี่ยลงทุนในบริษัทเขาเนี่ยเขาก็เอาหุ้นมาขายใช่ไหมฮะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวิกฤตซับไพรม์ก็คือว่าแบงก์เนี่ยเขาก็ให้คนมากู้เงินไปซื้อบ้าน แล้วปัญหาของการทำบัญชีของแบงก์เนี่ยก็คือว่าสินเชื่อถือว่าเป็นทรัพย์สิน มันตลกที่สุดแต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆสำหรับผมอะถ้าเกิดมีคนมากู้เงินไปจากผมอะผมถือว่านั่นคือความเสี่ยงที่ตัวผมมี ก็คือว่ายิ่งคนกู้เงินจากผมเยอะเนี่ยแสดงว่าผมมีโอกาสที่จะไม่ได้เงินคืนมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นสำหรับผมอะไอคนไหนซึ่งให้คนอื่นยืมเงินเยอะ คนนั้นนะมีโอกาสที่จะโดนชักดาบ แล้วก็คนซึ่งจะจมก่อนก็คือคนซึ่งให้คนอื่นยืมเงินเยอะๆ แต่ว่าสำหรับแบงก์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอปล่อยสินเชื่อคำว่าสินเชื่อคือเงินกู้นะฮะก็คือให้ยืมเงิน พอแบงก์เนี่ยให้คนยากคนจนมายืมเงินไป ซื้อบ้านผ่อนบ้านเพราะบ้านในอเมริกามันแพงมันต้องผ่อนทั้งนั้นมันแพงเกินรายได้ประชาชนแล้วมีคนมายืมเงินมาจากแบงก์เนี่ยแบงก์ดันออกเอกสารให้นักลงทุนรายใหญ่รายย่อยมาซื้อไอเอกสารนั้นที่ออกได้มันออกโดยอ้างอิงเงินกู้ที่ปล่อยออกไปซึ่งไอ้ concept เนี้ยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ทางการเงินเนี่ยผมไม่เคยยอมรับเลยตั้งแต่สมัยเรียนแล้วผมไม่เคยยอมรับเพราะว่าคือสินเชื่อที่ปล่อยออกไปเนี่ยนะฮะมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการค้ำประกันใช่ไหมมีการค้ำประกันสินเชื่อมันอาจจะเป็นไปได้ว่าวิธีการออกแบบตราสารหนี้ประเภทนี้เขาเรียกว่ามัน mortgage back มันมีบางสิ่งบางอย่างซึ่ง back up อยู่มันเป็นสินเชื่อที่มีคุณภาพที่มีการจดจำนองบ้านอย่างเป็นทางการแล้วถึงเวลามีสินทรัพย์มีที่ดินมาค้ำประกันคือทุกอย่างอ่ะมันเป็นกระบวนการซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการปล่อยสินเชื่อที่ดีเสร็จแล้วแบงก์ก็ออกตราสารหนี้ออกเอกสารมาขายปุ๊บเสร็จแบงก์ใหญ่ๆก็เอาเอกสารนั้นซื้อไปอีกทีแล้วก็ไปแพ็คแล้วก็ขายต่อ คืออันนี้บังเอิญ Bear Stearns เนี่ยมันไปถือเอกสารแบบนี้ไว้เยอะมากมันไปถือตราสารอนุพันธ์แบบนี้ไว้เยอะมากแล้วมันเป็นตราสารอนุพันธ์ซึ่งด้อยคุณภาพเพราะวิกฤตในช่วง subprime เนี่ยธนาคารปล่อยสินเชื่อให้คนกู้เงินไปซื้อบ้านแล้วคนที่มากู้เงินไปซื้อบ้านมีความสามารถในการชำระหนี้ต่ำแล้วปรากฏว่าเอาสินเชื่อหนี้เหล่านี้เนี่ยไปแพ็คขายให้นักลงทุนในสหรัฐแล้วก็ในต่างประเทศเสร็จแล้วราคาบ้านไม่ได้ปรับสูงขึ้นในขณะเดียวกันรายได้คนก็ไม่ได้สูงพอที่จะชำระสินเชื่อที่อยู่อาศัยเหล่านี้สักเท่าไหร่สินทรัพย์พวกนี้ก็หมดมูลค่าธนาคารที่ถืออยู่ก็ขาดทุนระบบการเงินเกือบล่มเพราะว่าธนาคารที่ถืออยู่เป็นธนาคารรายใหญ่ทั้งนั้นสินเชื่อบ้านที่ให้กับผู้กู้ที่เครดิตต่ำหรือหนี้สูงแล้วก็มีดอกเบี้ยสูงแล้วก็มีเงื่อนไขซับซ้อนซึ่งบางทีอาจจะเป็นดอกเบี้ยซึ่งลอยตัวที่อาจจะเพิ่มขึ้นในภายหลังพูดตรงๆก็คือว่าเป็นการให้กู้กับคนซึ่งไม่น่าจะปล่อยให้กู้เสร็จแล้วคนที่เสียหายก็คือแบงก์แล้วคนที่เสียหายยิ่งกว่านั้นก็คือคนที่ไปซื้อตราสารหนี้ซึ่งมาจากแบงก์นั้นๆอีกทีหนึ่ง อาจจะไม่ต้องไปโทษเฟดนะครับที่ลดดอกเบี้ยต่ำในช่วงปี 2001 เป็นต้นมา แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการให้กู้แบบไม่ต้องมีเอกสารอะไรมา ฟังคุ้นๆไหมฮะเมืองไทยเนี่ยเมืองไทยก็กู้ง่ายมากเลย กู้ระยะหลังในแบบที่คุณไม่ต้องมีเอกสารอะไรบ้างเนี่ยแค่บัตรประชาชนนั่นแหละฮะแต่ของเราทำในกรณีของการบริโภค ซึ่งสร้างหนี้สินครัวเรือน ของสหรัฐรอบ subprime เนี่ยมันเป็นการกู้เพื่อไปซื้อบ้านโดยที่ไม่ต้องมีเอกสารอะไรมากเขาเรียก no document loan ผู้ให้กู้ก็รีบปล่อย เพราะว่าสามารถขายหนี้ที่สร้างขึ้นมาต่อไปได้นะฮะแล้วก็ไม่สนใจด้วยว่าลูกหนี้จะจ่ายไหวไหม เพราะว่าเชื่อว่ายังไงในระยะยาวก็น่าจะค่อยๆจ่ายได้ ธนาคารก็จะนำ mortgage หลายพันรายการไปรวมกันเป็นพันธบัตรเป็น mortgage backed security เป็น credit derivatives แล้วก็ขายให้กับนักลงทุนทั่วโลกปัญหาใหญ่ก็คือว่าความเสี่ยงนั้นถูกกระจายจนไม่มีใครรู้ว่ามันอันตรายแค่ไหน บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือให้สินทรัพย์เหล่านี้เรตติ้งสูงเกินจริงทำให้นักลงทุนเข้าใจว่าปลอดภัยด้วย สถาบันการเงินใช้เงินกู้จำนวนมากเพื่อเพิ่มผลตอบแทน หากมูลค่าสินทรัพย์ลดลงเล็กน้อยก็เสี่ยงที่จะล้มละลาย คนจำนวนมากก็ผ่อนบ้านไม่ไหว ถูกยึดบ้าน มูลค่าหลักทรัพย์ที่อิงอสังหาก็ร่วงหนัก นักลงทุนและธนาคารก็ขาดทุนมหาศาล เกิดดอมิโนในระบบการเงิน บริษัทการเงินจำนวนมากล้มหรือเกือบล้ม คนตกงานจำนวนมาก ธุรกิจปิดตัว รัฐบาลสหรัฐต้องออกมาตรการช่วยเหลือ เช่น TARP นะฮะเพื่อพยุงระบบ วิกฤตในรอบนั้นไม่ใช่แค่คนจนกู้บ้านแล้วไม่มีจ่าย แต่ว่าเป็นการรวมกันของฟองสบู่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ การปล่อยสินเชื่อที่เสี่ยง สินทรัพย์การเงินซับซ้อนเกินไปเสร็จแล้ว ในขณะเดียวกันมีการรวมแพ็กเกจสินทรัพย์ต่างๆ เหล่านั้นมาขายอีกหลายรอบ แล้วบริษัทซึ่งเข้าไปซื้อเนี่ยก็เข้าไปซื้อโดยที่มีบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือ ซึ่งไม่ทำหน้าที่ของตนเอง ผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่าคุณมองอยู่ในโลกที่มันมีวินัยแล้วก็มีสัญญาใช่ไหมสมมติคุณเจอคนคนหนึ่งอะซึ่งยืมเงินคนอื่นตลอดเวลา คุณก็จะมองว่าคนนั้นมีความเสี่ยงมี liability สูง เสร็จแล้วถ้าคุณเจอคนซึ่งให้คนอื่นยืมเงินเยอะๆเนี่ยคุณก็จะมองโดยผิวเผินว่าเออคนเนี้ยมันเป็นคนซึ่งมีทรัพย์สินเยอะ แล้วแม้กระทั่งสินเชื่อที่มันให้คนอื่นมายืมเงินมัน ถ้ามีคนมายืมเงินมันเยอะๆมันเหมือนกับว่ามันก็มีทรัพย์สินเยอะในที่สุดมันก็เป็นสิ่งที่มันเรียกคืนกลับมาได้ โดยที่อาจจะมีการได้ดอกเบี้ยด้วย แต่ว่าอันนั้นมันยืนอยู่บนพื้นฐานของความที่ว่าถึงเวลาเวลาคนกู้เงินไปเนี่ยเขาจะคืนเงินไงแต่ถ้าคุณอยู่ในโลกซึ่งเวลามีการกู้เงินไปแล้วคนไม่คืนเนี่ยจริงๆแล้วสินเชื่อมันไม่ได้เป็นทรัพย์สินไง loan ไม่ได้เป็น asset แต่บังเอิญในการทำบัญชีสำหรับธนาคารเนี่ย loan เนี่ยเป็น asset สินเชื่อเนี่ยเป็นทรัพย์สิน ซึ่งสำหรับผมเนี่ยสินเชื่อมันเป็นทรัพย์สินก็ต่อเมื่อคุณอยู่ในโลกซึ่งคนไม่ชักดาบ ซึ่งนั่นไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง